ชุดใหญ่
ชุดใหญ่มากเลยเนาะ
ไฟกระพริบ
เดี๋ยว
โอ้โห
วันนี้เห็นบอกว่าอุ้ยมีมะพร้าวด้วยนะไง
มีดิ
โอ้มะพร้าวนะคะ
โอ้โห มีงานอะไรครับแม่ดาขออนุญาตสอบถามหน่อยครับวันนี้
ก็ รำอวยพรขอพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านได้สนับสนุน เข้ามาในทุ่งนาจำปาดงเราบ่อยๆนะคะ ทั้ง ผลิตภัณฑ์ของมนต์โอม ทั้งเสื้อผ้าร้านแม่คำใส ทั้ง หลายๆอย่าง ที่ให้ YouTube ได้ใส่แล้วก็ได้สวย
เปิดเผยชื่อท่านได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
เปิดเผยได้นะ
คุณวารีโนเซนนาวเออร์ค่ะ
อ๋อพี่วาลีโอ้โห
ค่ะนั่นแหละผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นแหละทำให้เราได้สวยแล้ว
วันคล้ายวันเกิดนะ
ค่ะวันคล้ายวันเกิด
ครับโอ้วันนี้เป็นวันดีนะครับ
นี่นะคะผลไม้ชุดใหญ่แล้วยังมี เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหวันนี้นะ
10,000 บาทเลยนะ
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่วันที่วันจันทร์เพราะว่า ไม่วันจันทร์นักเรียนปิดเนาะ
จันทร์29ไม่ใช่
วันจันทร์
2
23
22อังคาร23
ค่ะเพราะว่าอังคารโรงเรียนเปิดค่ะเลี้ยงนักเรียนด้วย
อ๋อเรียนอังคารอ๋อ โอ้โห FC big surprise นะแต่เช้าเลย
ก็ไปเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวนักเรียนแล้วก็ อุ้ย วันนี้นะลำชุดใหม่ด้วยนะ
เสื้อใหม่
เสื้อใหม่เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไร
โอ้โห เคยใส่หรือยัง
ยัง
ครั้งแรกนะ
วันนี้เห็นบอกว่าจะใส่เสื้อใหม่วันแรกเลย
โอ้โหเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดู
ชุดลำ รอดูนะคะว่าจะใส่สีอะไร
โอเค
ไปเดี๋ยวเรารีบไปทำความสะอาดกันเถอะ
เดี๋ยวรอดู นี่นะโอ้โห ผลไม้เต็มฮะ เต็มคันโตกนะฮะ ใหญ่ๆเลย ก็ happy birthday นะ พี่วาลีนะครับ โลเซนนาวเออร์นะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่กับพวกเรา มาตลอดนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับคลิปแรกอวยพรเลย ขอให้ท่านมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการเด้อพี่วาลีเด้อ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสก็ มาเยี่ยมมายามมาเจอกันนะฮะที่ทุ่งนานะครับ ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ Happy Birthday นะครับพี่วาลี โอ้นะครับข่าวดีแต่เช้าเลย ทุกคนคึกคักกันคึกคักคึกคักนะฮะ ข่าวดีนี่เองนะครับผม ก็เดี๋ยวรอรำนะรอดูรำนะรอดูรำ ช่วง9 โมงนะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย8:30อ่ะครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงนะประมาณโดยประมาณนะครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ ก็จะมีงานรำนะฮะ มีงานรำชุดใหญ่นะฮะที่ วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ โอ้อากาศนะดูสภาพอากาศนะครับ ครึมๆนะวันนี้มีเมฆ เมื่อเช้าก็ตกมานิดหน่อยนะตกมานิดหน่อยนะ เช้า บรรยากาศสวยๆนะ อากาศสวยๆอากาศดีมากนะวันนี้แดดยังไม่ออกนะ 8:30 แล้วแดดยังไม่ออก ก็อยู่กันยาวๆไปเลยจนถึงวันจันทร์นะครับ สำหรับ MU9 นะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้หยุดยาว3วันนะครับหยุดยาว3วัน อยู่กันยาวๆไปเลย นี่บรรยากาศดอกไม้สวยๆนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราช เสียงเหมือนคนตัดหญ้าเนาะฝั่งนู้นน่าจะมีตัดหญ้านะครับมาเดินดูด้านหน้า ชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์1กดมันมียังให้กดก็กดไปเลยครับผม กดมันเบิดสุดยาง <laughs> ยกเว้นนะฮะกดยกเลิกนะฮะนอกนั้นกดมันให้เบิด มันมีอะไรให้กดกดให้เบิด นี่ ด้านหน้านะ โอ้รถไถนะบรรยากาศ แบบบ้านทุ่งนะรถไถ นี่นะครับก็จะเป็นด้านหน้าบริเวณด้านหน้านะครับ ป้ายนะด้านหน้าป้าย ปู่ปาริจิต นาคราช สวยงามนะครับ นี่ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช สวยงามนะครับเดี๋ยวหน้าหนาวนะหน้าหนาวดอกไม้จะออกนะ ยิ่งสวนนะฮะสวนหย่อมด้านข้างลานปู่นะครับ สวนหย่อมด้านข้างลานปู่ หน้าหนาวนี่ดอกไม้ออกสวยมากนะครับหน้าหนาวเนี่ย รอดูได้เลยนะครับผมห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดกดกระดิ่งไว้เลยใครไม่อยากพลาดกดกระดิ่งไว้เลย โอ้พี่ขุนป๋าสวัสดีครับป๋า โอ้ ป๋า เจ้าของเพลงเพราะนะฮะเจ้าของเพลงเพราะ FC คอมเมนต์มาโอ้โหเพลงเพราะมากเลย
เป็นไงเนาะสบายดี
สบายดี
ครับผม
เก็บบรรยากาศบ่
บรรยากาศยามเช้า
บรรยากาศเนาะ
ก่อนจะทำภารกิจต่างๆ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับ เพื่อนพี่น้องเฮาก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไปตามภารกิจ ประมาณนั้นนะครับ
หยุด 3 วันอาทิตย์นี้อยู่กับลุงพันธุ์ยาวๆ ไปเลย
ครับผม ได้การเลยนะครับ
ครับผม
ก็ในส่วนของทางป้าดาครับ กำลังดำเนินการทำความสะอาดอยู่
วันนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะฮะ ข่าวดีหลายอย่างเลย ป้าดาก็แจ้งไว้แล้ว
ว่า
วันเกิดวันเกิดวันนี้
ของป้าดาบอก
อันนี้วันเกิดวันดีของผู้ใหญ่ใจดี บรรยากาศสวยๆ นะ โอ้ อากาศดีมากนะ อากาศดีมากนะ สวยๆ นะเนี่ย วังปู่นะฮะ สีทองอร่าม เหลืองทองอร่าม สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มีโชค มีลาภนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe MU9 Channel นะครับ นางรำก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เห็นแวบๆ นะ ฝั่งนู้นนะ อ้าว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นางรำ นางรำ